เผยแหล่งกบดานแม้ว คู่อาฆาตรอดูไบ ขยายความเลยครับพี่
เอาเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา คืออย่างนี้ มีสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะเป็นสื่อสารทางด้านโซเชียลเนี่ยออกข่าวกันคึกโครม ว่า พี่แมวอยู่กัมพูชา
ครับ
ผมมีคนของผมเนี่ยไปเฝ้าหน้าบ้าน ไม่มีเงาครับ ที่จริงไม่ต้องเฝ้าแล้วครับผมรู้อยู่แล้วไม่ได้ไปกัมพูชา
ฮะ
ผมยืนยันกับพี่น้องทั้งหลายว่าเขาไม่ได้ไปกัมพูชา แล้วเขาอยู่ที่ไหน ก่อนจะเข้ารายการนี้รายการนี้สองทุ่มนะครับ
ครับ
ของคืนวันอังคาร เรานอนตื่นแล้วพรุ่งนี้ คือวันพุธตรงกันวันที่สามสิบเมษายน เป็นวันที่ระทึก ของตระกูลชินวัตรเลยเชียวละครับถามว่าวันนี้เสี่ยแมวอยู่ไหนตามผมมาอย่าหนีไปไหนเดี๋ยวผมจะบอกให้เมื่อบ่ายวันนี้ลูกน้องผมที่อยู่เกาะลังกาวีไปดู บ้านที่ ท่านนายกอันวาจัดไว้ให้ทักษิณที่หาดชีดังบี ยังไม่มีเงา ของ พี่เหลี่ยมอยู่ที่หาดชีนังบีที่บ้านพักนี้ แสดงว่ายังไม่ได้หนีออกนอกประเทศ แล้วเสี่ยแมวไปไหน ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ วันสุดท้ายคือไปปราศัยที่เชียงใหม่ ช่วยนายกเทศมนตรีเชียงใหม่ แล้วหลังจากนั้น ท่านไม่เคยเห็นเงา
อืม
เพราะเขาไปกับผู้กองธรรมนัสไปไหนลงใต้ครับเขตแปดแล้วไปแอบนอนอยู่แถวนั้นล่ะ โดยผู้กองธรรมนัสออกหาเสียง ให้ลูกน้องของคุณก้องเกียรติ ในวันเสาร์ออกหาเสียงในวันเสาร์พอวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดก็เลือกตั้งไงพอเลือกตั้งเนี่ยคนที่นั่งลุ้นคะแนนเลือกตั้งกันอยู่ ก็คือพี่เหลี่ยมกับผู้กองธรรมนัสผมเล่าย้อนนิดนึงก็ได้ที่จริงเนี่ยสจก้องเกียรติเนี่ยเขาอยากจะลงประชาธิปัตย์แต่พ่อตาเขาคุณชินวรหวังไว้ ว่าอย่าไปลงเลยคุณก้องเกียรติเนี่ยสจเนี่ยเขาเป็น ลูกน้องคุณธรรมนัสมานานแล้ว เอาแล้วว่าเป็นผู้กว้างขวางในแดนนั้นก็แล้วกัน ในนครศรีธรรมราช คราวที่แล้วเนี่ย ที่เสี่ยวแมวไปสตูล นะแล้วนั่งเรือยอชต์ไปพบอันวากลางทะเลคนที่ติดตามไปด้วยคือผู้กองธรรมนัส และสจก้องเกียรตินี่แหละไปด้วย
เฮ้ย
ไปด้วยครับ เพราะเขาเป็นลูกน้องคนสนิทเมื่อเขาไม่ได้ลงในพรรค ประชาธิปัตย์ แต่เขาอยากลงไง แต่ผู้กองธรรมนัสไม่มีความตั้งใจจะส่งสส
อืม
เพราะเป็นพรรคใหม่ แต่เพราะรักลูกน้องไง เฮ้ย มึงมาลงเลยกล้าทำ ธรรมนัสทุ่มเต็มที่แล้วก็ประสบชัยชนะ นี่ผมเล่าเบื้องหลังให้ฟัง
อืม
แล้ว พี่เหลี่ยมหรือพี่แมวเนี่ย เป็นเงาตามตัวของธรรมนัสน้องเลิฟน้องรักที่ผมบอกไงเอาอะไรก็ได้ เป็นคนที่คุ้มครองพี่เหลี่ยม ไม่มีใครคุ้มครองพี่เหลี่ยมมีผู้กองธรรมนัสคนเดียว แล้วผมมั่นใจว่าวันนี้พี่เหลี่ยมหรือพี่แมวของเราเนี่ย ยังอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชครับ
โอ
เพื่อรอ้ฟังศาลในวันพรุ่งนี้ ถ้าศาลวันพรุ่งนี้เป็นลบ หมายความว่าศาลรับคดีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ก็ได้เวลาแล้วเพราะเรือยอชต์จอดอยู่ที่สตูลแล้ว ก็พร้อมจะเพ่นขึ้นเรือยอชต์ ไปลังกาวีทันทีใช้เวลาแค่ห้าสิบนาที